โอ้ยสองดอก โอ้ยพ่อใหญ่แบบใหญ่เลยดิ
โอ้บิ๊กมากเลยดู
เนียงเนียงเนี่ยค่ะโอ้ยพี่พี่เบิ่งเนี่ย เนี่ย มือนี้นี่เป็นเห็ดดอกที่งามที่สุด ของมือนี้เลยนะคะ นี่ค่ะสะคามออกใหม่สวยๆ ใหญ่เจออีกแล้ว
อุ้ยสวย
โอ้ยคืองามแท้ดอกนี่โอ้
โบ สุดยอดเลยครับเนี่ย
ยขา
ดูขาอุ้ยมันเพิ่งเกิดใหม่
ขา หน้าตาดีเหมือนหลังบ้านเลยพ่อใหญ่
อุ้ยมันสวย จะพูดเรื่องหลังบ้าน
มีไปแล้วมา
อ่ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้าพี่พี่
สวัสดีครับ วันนี้เรามา
เข้าป่า
เอ่อ เหมือนกับฝนจะเริ่มเริ่มนะ <laughs> เราคำนวณว่ามันจะออกนะแต่ไม่รู้เลย เออเราชอบมาก่อนการนะ
มาจ้ะ
มันอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ได้ดอกหนึ่งก็เอาไว้ก่อนนะ ดอกนี้น่าจะเป็นเห็ดใหม่นะเนี่ยดูอ้วนๆเนี่ยยังเด็กๆอยู่เลย ไหนมีดอยู่ไหน
ไม่ได้เอามีดมา
เอ้าไม่ได้มีดมาจะตัดยังไงอ่ะ
ก็เอาไปหมดเลย
โอ้ยไปเอามีดมา
หลังบ้านไม่ได้เอามาจากบ้าน
โอ้ยตายเลยเด้อ
เพราะว่าหลังบ้านตั้งใจจะมาเก็บเห็ดเพาะพี่ๆบ่ได้เห็ดเพาะพอดอกจ้า
โอ้ยเอา โอเคครับวันนี้มาแปลกๆนะ
มาแปลกๆ
เจอแล้วครับนี่ผึ้งคามนะครับนี่
โอ้ฝีมือพ่อใหญ่
ผึ้ง ผึ้งสะคามบนบกนะแสดงว่าบนบกเริ่มออกแล้วนะครับนี่
นี่ จ้าไม่นั่นนั่นนั่นดอกหนึ่งดอกหนึ่ง นั่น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 อึส
โอ้นี่นี่ครับ
นี่เดี๋ยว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 นี่จ้า
เอาตัวเอง เราเราเราเอาทั้งอันนี้ไปก่อนไปเพาะที่บ้านเรานะครับเนี่ย
เดี๋ยวหลังบ้านจะตัดกลับมาไว้ปลายางสวยงามเลยจ้ะพี่พี่หักออกซะพ่อใหญ่ตัวนั้น
นี่
โอเคจ้ะ
อืม หักไว้นะครับ
อ่ะเพราะว่า
เราทำแปลกๆนะ
เพราะว่าหลังบ้านตั้งเป้าใส่เห็ดเพาะพ่อใหญ่จมหลังบ้านอยู่จ้ะ <laughs> หลังบ้านบ่ได้เอามีดมา
เลยดูครับดู
พ่อใหญ่เจออีกแล้ว
อุ้ยสวย
โอ้ยคืองามแท้ดอกนี่โอ้
โบ สุดยอดเลยครับเนี่ย
ยขา
ดูขาครับเนี่ย
ขาเป็นขา
โอ้ดอกเดียวแกงอิ่มนะครับ
<laughs> นี่สามดอกสี่ดอก
โอ้ หลายตัว
หลายดอกที่พ่อใหญ่นี่
เก็บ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 
จะเปิดก้อนเปิดให้พี่ๆเบิ่งก้อนนี่
โอ้ว่ามีเห็ดอันบ่เห็ดไข่บ่นี่
นี่จ้ะ เฮ็ดไข่ดิน
ไข่ดินนะครับเนี่ยนี่ดู เราไม่ได้นี่มาแล้วอุ้ยขามันทำไม
นี่มันโกน
ทำไมนี่นะ ได้ห้าดอกครับนี่หกดอกโอ้ เยอะอยู่นะเห็ดอะไรต้องแกงไว้ก่อนนะเราเรามีน้อยกว่าบุญทลิกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราจะไปเลือกเหมือนเขาไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเลือกที่บุญทลิกนะครับ
นี่ลุยกันที่ป่าบุญทลิก
เก็บเลย สวยอยู่
จ้า
เจอแล้วครับ
อึบอึบอึบ
โอ้รับรองได้แกงแน่นอนเลยตอนนี้ได้ไปแล้ว
นี่ค่ะ
สี่ห้าดอกแล้วอุ้ยดอกนี้จนบานเนาะ
จ้าดอกใหญ่
อุ้ยดอกนี้จนบานนะครับนี่ โอ้ขานี่ มีดจุกใส่กลับเลยเสียงรถ
เนี่ยพี่พี่
โอ้ยทำไมมันแก่อย่างนั้นนะครับเนี่ย
<laughs> รุ่นเดียวก็พ่อใหญ่เลยพี่พี่เนี่ยจ้า
เอ้ยมันเกิดเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ย อุ้ยยังแข็งแรงอยู่เด้อพ่อใหญ่
โอ้ อู้ รับรองพอแกงแน่เลย
<laughs> ดอกเดียวถวยหนึ่งเลย
<laughs> เพราะว่า ดอกนี้มันได้เยอะนะครับ
อันนี้ก็ชรามากเลยนะพ่อใหญ่ดู
เฮ็ดอะไร
คาม โอ้ยพี่พี่บางเนี่ย เนี่ย มือนี้นี่เป็นเห็ดดอกที่งามที่สุด ของมือนี้เลยนะคะ นี่ค่ะสะคามออกใหม่สวยๆ เห็ดดินขาวพี่ๆ
อุ้ยมันเพิ่งเกิดใหม่
หน้าตาดีเหมือนหลังบ้านเลยพ่อใหญ่
อุ้ยมันสวย จะพูดเรื่องหลังบ้านจะกินข้าวไม่ลง
<laughs>
โอ้ยสวยมากเลยเก็บหัว
พ่อใหญ่เดินซุยหัวน้องไปปุรุดเลย
จะไปเอามันเล็กอยู่
บ่เหลือละจ้า
โอ้สวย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 เขาเห็นเองหมู่ <laughs> ผมโกหกนะครับผมเป็นคนขี้โกหก นี่เราหักขาโอ้ยสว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 ย
<laughs> หมู่กันหมู่กันหมู่วังหัน
ก็ บริเวณนี้
เราเจอเห็ดวัยรุ่นอีกแล้วนะพี่ๆโอ้ยดอกขาใหญ่มาก สะคามวัยรุ่น
เนี่ยน้องก็ไม่ได้โตละเจอผมละ
<laughs> พ่อใหญ่จัด
โอ้มิน่าเขาเขียนเนี่ยแต่เขียวเขานี่แหละเนาะ
พ่อใหญ่ว่าเขาเคลียร์หยังเขาเคลียร์หยังพ่อใหญ่ว่า
อืม เอาเชื้อไว้นะครับอุ้ยแบบสวยเลยตัวนี้
วนตุ๊ปุ
สวยงาม
พ่อใหญ่ห้องบักดังเลยจ้ะ
เราก็เห็นจนได้แล้วครับดอกแรก แหกหมาน
ดอกแรกของพ่อใหญ่ที่เห็นเป็นของเจ้าของ
ว่าเราเดินจน เราเดินจนเหนื่อยแล้วนะครับ
<laughs>
โอ้สองดอกมันเป็นสองดอกนะครับ
โอ้ยสองดอก โอ้ยพ่อใหญ่แบบใหญ่เลยดิ้
โอ บิ๊กมากเลยดู
ยุงเนียงเนียงเนี่ยค่ะ
อุ้ย สองดอกนี้พอแกงแล้วนะครับมันเยอะมากแล้วนะอุ้ยดูดูดู
พ่อแกงแล้ว ถ้วยหนึ่งแล้วนี่ โอ้ วัยรุ่นด้วยนะคะนี่
โอ้โหยังยังยังนมอยู่ยังนมอยู่
ฮะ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  ดอกหนึ่งจ้า เท้าเท่า <laughs> เท้าบ้านตะเลอเลย
ก็เอาไปแล้วแหละ
นี่ค่ะพ่อใหญ่เจอด้วยค่ะดอกนี่
โอ้สวยสวย
ฝีมือล้วนๆดอกงามแห
หาไว้หน่อย้
ง นี่ เจอพี่น้อง
พ่อได้ พ่อได้พ่อได้นี่อยู่
เจอพี่น้องเพิ่นมาหาเพิ่นมาหาหน่อใหม่นะคะเพิ่นเห็นเฮาหาเห็ดเพิ่นก็เลยอยากลองหาเบิ่งจ้า อันนี้พ่อใหญ่เห็นนะคะ
เห็ดอะไรนี่
เห็ดดินขาว
อู้ต้นสวยเลย
งามเลยล่ะ
ด้วยดอกสวยมากเลยครับ
พอละจ้า อุ้ยคันร่มแบบสวยงาม แข็งแรงมากๆ พี่ๆสรุปเฮ็ดมื้อนี้ ได้นึ่งแกงค่ะ <laughs> ได้นึ่งแกง กะ เฮ็ดกำลังจะเริ่มออกจ้าบ่ทันได้หลายกะ
อีกสักสองวันสองวันน่าจะเยอะอยู่
ว่ากันใหม่ <laughs>
เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกมา
จ้ากะ
ก็ เราก็ได้เห็ดที่เกิดตั้งแต่ฝนก่อนนะครับ ฝนนี้ก็น่าจะมีสองสามดอก พรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้ มะรืนนี้น่าจะเต็มที่
<laughs> คน
นอนครับ
คน
คนเต็มที่ <laughs> เพราะเราเห็นว่าเราได้เห็ดแก่ๆอย่างนี้ไปก็มาแล้ว
<laughs> จ้าพี่พี่ เอ่อ กะ
เดี๋ยวด้วงปล่อยในป่า
ตามสภาพก่อนเนาะจ้าพี่พี่กะ มันกำลังจะเริ่มออกคงจะหลากหลายในในช่วงที่ฝนดีนี่แหละนะคะพี่พี่จ้า
โอ้ยสวยอยู่นะ
กะขอบคุณ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ขอบคุณพื้นป่าจ้า ขอบคุณเจ้าปู่เจ้าย่า ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจจ้า
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพ่อใหญ่น้ำจ้า เจอกันคลิปต่อไปจ้าพี่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า